สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิชา กวี อยู่ระดับปวส/2สาขาการตลาดค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงโปรเจกต์ของเรานะคะ โปรเจกต์ของเรานะคะ ชื่อว่าน้ำยาล้างจานสมุนไพรสูตรขมิ้นชันค่ะ เราพูดถึงความเป็นมาก่อนเลยนะคะ น้ำยาล้างจานนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่จำเป็นมากในการทำความสะอาดสิ่งของเครื่องใช้ในครัวเรือนค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะมีหลายบริษัทผลิตสินค้าที่หลากหลาย และความต้องการของผู้บริโภคนะคะ ปัจจุบันนะคะน้ำยาล้างจานนะคะท้องตลาดมีหลากหลายยี่ห้อ ปัญหาของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือมีอาการแพ้ค่ะ เช่น อาการคันมือนะคะ มีตุ่มใสที่มือค่ะ เลยได้คิดน้ำยาล้างจานสูตรนี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อลดอาการแพ้ของผู้ใช้หรือว่าผู้บริโภคค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวัตถุประสงค์นะคะ ก็คือ 1 เพื่อการศึกษาสรรพคุณของสมุนไพรตะไคร้และขมิ้นชันที่นำมาทำน้ำยาล้างจานค่ะ 2นะคะเพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพของน้ำยาล้างจานสมุนไพรที่ทำจากสมุนไพร 3 เพื่อศึกษาพึงพอใจและ เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานสมุนไพรสูตรขมิ้นชัน ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ค่ะ ซึ่ง มีไม่เยอะนะคะ ก็จะมีตามนี้ค่ะ 1ขมิ้นชันค่ะ 2น้ำเปล่า 3ตะไคร้ 4นะคะ เป็นเบกกิ้งโซดาค่ะ แล้วก็ 5หัวเชื้อขจัดคราบมัน แล้วก็วัสดุชิ้นสุดท้ายนะคะคือเกลือค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนการทำนะคะ ก็คือ 1ค่ะ หั่นตะไคร้เป็นแว่นนะคะ แล้วก็2ค่ะนำตะไคร้ไปต้มเพื่อนำน้ำ ตะไคร้มาทำน้ำยาล้างจานค่ะ ต่อไปข้อ3นะคะเตรียมเบกกิ้งโซดานะคะ ประมาณ140กรัม เกลือ140กรัม มาผสมลงภาชนะค่ะ ต่อไปจะเป็นข้อที่4นะคะ ก็คือ เตรียมเบกกิ้งโซดาเกลือหัวเชื้อแชมพูนะคะ แล้วก็หัวเชื้อขจัดคราบมันค่ะ มาผสมลงภาชนะค่ะ ต่อไปวิธีที่5นะคะ เป็น ค่อยๆนะคะผสมปนกันนะคะให้เข้ากันเติมความหาย5นาทีค่ะ ก็แช่ไว้ประมาณ5นาทีค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่5ก็คือนำส่วนผสมต่างๆนะคะ มาใส่น้ำยา มาใส่ขวดน้ำยาล้างจานของเราที่เตรียมไว้ค่ะ แล้วก็จะไปนะคะผลประโยชน์นะคะ ที่เราจะได้จากงานนี้นะคะ ก็คือ1นะคะสามารถ เป็นนายของตัวเองได้ค่ะ ซึ่งเปิดธุรกิจของตัวเองได้นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปข้อ2ค่ะ ก็คือนะคะจะได้ความรู้นะคะแปลกใหม่ค่ะ ที่เราไม่เคยทำมาก่อนค่ะ โอเคค่ะวันนี้นะคะขอนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ ไม่หมด